Hey, can you lower the bridge so we can get our car across?
No, I can't.
Oh. Do we
อยากได้ เก้าอี้ gaming
need to know some sort of a password or something?
No.
หวานเสร็จกู
The generator is out of gas. If you get over to the other side and fill it up, down into the
มาเลย จับจีบจ้วง แทง
ไปแล้วครับอุ้ยมีสวยเว้ย
park.
ฟันแตกไหมสัตว์โอ้ยกูนี่เฮ้ยมึงใจเย็น
Okay, well.
โอ้เฮีย
ดิเฮ้ย
Look out!
ปิ
เฮ้ย
ไอ้กวางฮิวไว้เนี่ย
งร้อยกว่าทุกคน
กูแค่จะมาหยิบยาไอ้สัตว์ใจเย็นดิ
โอ้ ปิงน้อยกว่าทุกวันจริงว่ะ
น้องก็เฮียแล้วดีเลยเหมือนเดิม
ไอ้ก็เฮียละร้อยกว่า
โคตรเท่ากู ไหว
Would you mind not shooting me, please?
โอ้โห
Reloading.
Reloading.
ยอมมินเอินไปยอมเสีย
Heads up!
ใจ
Jockey around here.
ก็
Let's go through this store.
เสียงเหมือนจ็อกกี้เลย
แต่ละจ็อกกี้นั่นแหละ ไม่ใช่กูติดเลยเนี่ยโอ้ my god
เฮ้ยกูได้ยินเสียง อะไรแปลกๆเฮ้ยมันอยู่ข้างบน
Up these stairs.
โอ้ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
Shoot this thing off my back!
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย กูว่าแล้วมันโดนขึ้นหัวเนี่ยสัตว์กูเลยเดินไม้เฮีย
กูหมุนอยู่กูหมุนอยู่ กูหมุนอยู่
Get it up!
กูหมุนอยู่
โอ้โหกูเลยเดินไม้ซัดเฮียหูแล้วคือโดนขึ้นหัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยไปบอม
Let's see what's in here.
โคตรไปบอมปลาเล่นแม่ง
วี infinite pipe bomb
Pipe bomb out! Grabbing a Molotov.
Unlimited
ปลาเล่นเลยอย่างนี้ปลาเล่นเลยครับ
กูยิง เชี่ย
ปี๊บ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 
ผีแม่งดอทบิวหรือไงวะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยครับ
ตอนนี้กูมีแค่พวกเนี่ย ทำไมวะ
นี่รถปืนอยู่ด้านล่างนี่
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมึงระวังนะเว้ยไหนวะปืนไหนวะ
นี่อยู่นี่ โฮมช็อตกันกับ MP5
ชั้นล่างอะชั้นล่างบนโต๊ะมันจะมี
เตอร์ฮันเตอร์
อ๋อโอเคแป๊บหนึ่ง อ๋อพวกมึงเออว่าตอนนี้มันมีโอ้โห MP5 ดีกว่าไป
Everybody grab a weapon.
ฮันเตอร์
ไหนวะซื้อได้วะ
มีเสียงฮันเตอร์ข้างหน้า
อ๋อน่าจะอยู่ข้างหน้าประตูนั่นแหละมันรอเราอยู่อุ้ยเหี้ย
ออดสี่
อ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเดิน
โอ้ไอ้เหี้ยกูแหลก
ตาถั่วชิบหาย
บอกแล้วฮันเตอร์
ไม่นะ
I hear one of those.
ไอ้เหี้ยวาโดโรสปิเตอร์
Spitter เฮ้ยทำไมเจ๊นอนนิ่งอย่างนี้วะ เอ้ยอย่าขึ้นมามึงอะนอนไป
มันเป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ
แม่งโพสท่าโคตร สวย
มีวิกด้วย
Back this way.
มีวิ ก
Careful, there's a charge over there.
โอ้โลกขึ้นแสงนี้ก็ยิงแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยนี่มาชิบหาย
ไม่เป็นไรกูมีไปบอมแต่ว่า โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนลูกหลง
ไอ้เหี้ยเตะต กกูเข้ากำแพง
แจ็ค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แจ๊สสวีทว่ะ
อะไรวะทำไมกูเหลือเลือดแค่นี้วะ
เฮ้ย ว่ากูแน่ตายแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยหน้ามืดเลยกู
ตายแล้วเพื่อน
โอ้โหโหไอ้เหี้ยแม่งผลักมาโดนกูด้วย
โอ้ my god
ไอ้เชี่ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ my god
ไม่นะ
กูมีแต่ลูกซองกากๆไอ้แต่
โอ้ยช่องพี่โซหีฮีฮี
จัดการมัน
ถ้าไง
เดี๋ยวมี
กู
กูโต
พี
รู้แล้วว่า MP5 แม่งมันเบามากเลยเว้ยยิงผีไป3 นัดไม่ตายไอ้สัตว์
โอ้
MP5 มั้งไกล
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงมาขึ้นตัวกูกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้พัดกับกูแม่งโดนรถไอ้สัตว์
กูก็โดนอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
<laughs> รถแม่งมาถูกจังหวะชิบหาย โอ้โหผีแม่งปีน
โมนิกเดี๋ยวมีผี กูจะตายแล้ว
กูพยายามอยู่
กูพยายาม
Lose my favorite girl.
โสพยายามมานาน
กูพยายามมานะ ถึงเวลา
กูกระโดนไอ้คันที่ทับกูเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่นะ
โดนต่อจากพวกมึงเนี่ย
Boy,
ไม่น่าเลย
อะดรีนาลีนไอ้กล้องเอา first aid ไอ้ครับ
miss your goofy ass.
Oh, Ellis, I'm gonna miss you.
ไป let's go
มันมีวิทย์ข้างหน้าเนี่ยมีเสียง
เหรอวะมามันน่าจะเป็นวิทย์ในงานแต่งอ่ะมันน่าจะเป็นวิทย์ในงานแต่ง
แล้วก็มีอันนี้ Spitter Spitter Spitter
เดี๋ยวมึงก็จะเจอแบบใครไม่รู้ที่อยู่ในห้องคอยเรียกให้มึงมาช่วย
This right here messed some shit up.
มี Spitter อ่ะสู
ก็มันอยู่ไหนกูมองไม่เห็น
แต่มันไม่โผล่มาสักที ข้างบนมั้ง
ไม่ใช่จ็อกกี้นี่หว่า
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมึงเห็นไหม
นั่นไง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 
มึงเห็นคนสองคนที่อยู่ๆก็โผล่ในห้องไหม
ไอ้เหี้ยไฟฉาย
Thank you.
Thanks a lot.
เปิดเฉยเหี่ยงวะ
สองโง่
ไป
I really like wedge.
กูมีโมโลโตฟเลยอะ
กูรู้สึกว่ากูวิ่งช้า
มองเหี้ยอะไรมองหน้ากูหาพ่อมึงสัตว์โอ้ไอ้สัตว์กระสุนดีเลยไอ้เหี้ยมันไม่โดน
ไม่ต้องแล้วมายิงเลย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  โอ้โหแม่งถึกไอ้
มึงน้อยเฮีย
Not dead yet.
กระสุนมันดีเลยไอ้สัตว์
โอ้โหตรงเหี้ยอะไรเนี่ยข้างหน้า
อืมอืมอืม อืม ไป
กูว่าพวกเราน่าจะยิงกันเองเพราะวิ่งตัดหน้ากันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนะวะ เออนั่นแหละไอ้ฮะ
Back around.
เออ มีไฟเลย
เฮ้ย จองกี
I got something for
รอบกี่
มันกำลังวิ่งไปเกาะมึง ระวังกล้อง
เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายไม่ต้องรีบ ไฟมันติดแล้ว
กล้องยามันดูกล้อง หมายถึงยานั่นนะ
นิ้วนะ
หัวใจไปอัน
มาเอายาขวดโยน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอหัวตูดเอ้ยตัวอะไรตีกูอีกเนี่ย ปิด เออนั่นแหละ ไอเฮียเรามีเพื่อนอยู่ด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมึงบอกฆ่าผีคือตายวะไอ้สัส
<laughs> ไอเฮีย
ก็ได้
แม่งยืนหิ้วกันสี่คนผีอยู่หลังกัน
แม่งตาย
ในเวิร์กช็อป
เอ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ววะเฮียฆ่าแม่ง
แต่มึงเหมือนรีบอะไอ้เหี้ยคนอื่น เอ้ย
And this is supposed to
กูไม่มาเลย
ไม่มีของ
ตายยังวะ ไอ Survival ตายยังวะ
เนี่ย
ไปไหนว่าของ
โอ้ไอกระสุนหมด กระสุนหมด
มึงรีบไปอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้โซยังไม่มาเลย
เอาแล้วไอโซไม่มา
โหลดอยู่
เชียไม่นะ โหในนี้อะไรกันวะเนี่ย
ไอ้โซอยู่ข้างล่าง
It has to be this way เว้ยไม่เฮียมันไม่มี first aid ให้แล้วมันหมดแล้ว
โอ้เฮียเนี่ย โอ้ไอสัตว์แม่งเซอยู่แม่งตีกูได้ไอ้เหี้ย
ยังไม่หมดเลย
I got my own plan อ๋อเฮีย
กลัว
first aid เองไอเฮีย first aid เหลืออันนึง
เอาพวกไปไอ้สัส
เมื่อโอ้โหลาบกิน
ไอ้เหี้ยบูมเมอร์พ่อ
โอ้โหดีนะกูรอด
ลาบกิน
เย้ได้ข้าม
กูกำลังยิงให้กำลังยิงให้
โอ้
สปีเตอร์ตายละ ปาไปบอม
มูลโต
ปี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 
ปาล่อผี ไอ้พวกซ่อนอยู่
เฮียแทงมา กูก็ยิงไฟใส่เลยมึงยิงไฟ
เผาแม่ง
เฮ้ยมีโคตรไปบอมอยู่ตรงนี้
ใส่แม่งปล่อยมันร้อง
มีโคตรไปบอมอยู่
มันร้องคนคางไป
ไปเลย
ไอ้เหี้ยไฟดับอะไรว่าไฟดับ what the fuck
กระต่ายเอมเบอร์ไปเลย
ไอ้เหี้ยกลัวไปตบผีเลยตอนนี้ หมั่นใจ รอบโต๊ะมึงรอบโต๊ะมึง
เฮ้ยไฟ
ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
ตาย
วิ
ไปว่าไปบอก
กูเองมันมีไปบอมเยอะไม่ใช่อะไรหรอก
ในบ้านกูก็ปลาหิน
เสียดายมัน
โอ้ อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ปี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 
เออก็ได้
เฮ้
ไอ้เฮียจ็อก
ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
มีแฮนเตอร์
ไอ้เฮียกูโดน
โอ้โห
พูดช้าไปใช่ไหม
คลิก กดที่ขวาดีเลยครับ
ไอ้เฮียอยู่ๆดิสองคนก็โดนคอมโบไอ้สัส
พูดช้าไปใช่ไหมว่ามีแฮนเตอร์
ตาย God damn
อยู่ไหนมึงอะหนีไปไหน
อุ้ยกูขอเอเคสักกอง
มึงอะหนีไปไหน
ขอเอเค
อ่ะตายไปแล้ว
มีไปหาก่อน
คนในบน
ไปลูก เหี้ยอะไรนะ
กระสุนไฟกระสุนไฟ
เฮ้ย
เออ อะไรของมึงอะไอ้เหี้ยคอขาดไป ไปขึ้นข้างบน
โอ้ย Charger ไอ้
โอ้มี
เฮ้ย
ดีเซล
เสียงอะไร
ชาร์จแม็กชาร์จเจอร์
เรียบร้อยตาย
ถ้าจะมาจะไม่
เฮียนี่มาเฟียทั้งนั้นไอ้สัส
We have guns here!
ดูกระเป๋านี่สิมาเฟีย
เฮ้ยโอ้
Hunter Hunter
เฮ
โห้
ย
อ้าวแล้วกูแหลกเหี้ยอะไร
เอ อไม่ไปมึงอ่ะ
มี Hunter มี Hunter
เก่งจริงมึงขึ้นมา อยู่ไหนวะ
โอ้ โหเฮียควันขโมงเลยกูไอ้สัส
หายไปไหนแล้ววะ อ๋อตายไปแล้วเหรอ
Bad time for a smoker.
มันจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกแล้วเธอ
มี Hunter อะเสียงไงไม่รู้อะ